สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูจะพาเพื่อนๆมาแปรรูปมะละกอกันนะคะ บ้านใครปลูกมะละกอไว้เยอะต้องดูเลยค่ะ กับเมนูมะละกอเชื่อมอบแห้ง รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานเนื้อหนึบทานเล่นเพลินมากๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็ใช้เป็นมะละกอดิบนะคะ จะใช้แบบเนื้อขาวที่เขาเอาไว้ตำส้มตำก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้แบบออกเหลืองๆแบบในคลิปก็ได้นะคะ ขอแค่เนื้อมะละกอของเรายังแข็งอยู่ค่ะ ก็ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาผ่าเป็นชิ้นตามต้องการได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะใช้เนื้อมะละกอทั้งหมดอยู่ที่ 2 กิโลกรัมนะคะ ก็พยายามหั่นให้เป็นชิ้นเท่าๆกันค่ะ ได้แล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดสัก 2-3 น้ำนะคะ จากนี้ก็สะเด็ดน้ำแล้วก็นำมาแช่น้ำปูนใสค่ะ เราจะแช่อยู่ที่ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เวลาที่เรานำไปเชื่อมตัวเนื้อมะละกอของเราจะได้ไม่เละค่ะ เมื่อเราแช่น้ำปูนใสได้ที่เนื้อมะละกอของเราก็จะมีความแข็งขึ้นอย่างสัมผัสได้เลยนะคะ จากนี้เราก็จะสะเด็ดน้ำแล้วก็นำไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะก็ต้มน้ำประมาณ 2 ลิตรให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อมะละกอที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ เราจะจับเวลาต้มประมาณ 15 นาทีนะคะ ครบเวลาเนื้อมะละกอบางส่วนของเราก็จะเริ่มสุกบ้างแล้วนะคะ ก็จะมีความสุกประมาณ 70-80% ค่ะ จากนี้เราก็จะตักขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ ใช้น้ำสะอาดจำนวน 1.5 ลิตร ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 กิโลกรัมเกลือป่น 1 ช้อนชาค่ะ จากนี้ก็เปิดไฟเคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ ได้แล้วก็ใส่เนื้อมะละกอที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ จากนี้เราก็จะเพิ่มรสเปรี้ยวโดยการเติมน้ำมะนาวขวดลงไปนะคะ ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 150 ml ค่ะ ซึ่งสัดส่วนตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มรสได้นะคะ ลองชิมรสชาติดูค่ะ ให้ออกอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆนะคะ ตัวเนื้อมะละกอของเราจะได้ไม่เลี่ยนจนเกินไปค่ะก็ต้มด้วยไฟกลางค่อนอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ จับเวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ ครบเวลาก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ตอนนี้เนื้อมะละกอของเราเขาก็จะดูดซึมน้ำเชื่อมเข้าไปแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำเชื่อมออกค่ะ และสำหรับตัวน้ำเชื่อมที่เหลือก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ สามารถนำกลับมาทำใหม่ได้ 1-2 รอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปอบหรือว่าตากแดดให้แห้งนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้เป็นเครื่องทำผลไม้อบแห้งค่ะ ลักษณะการทำงานของเครื่องก็จะเป็นการพ่นลมร้อนออกมาให้มีอุณหภูมิใกล้เคียงกับการตากแดดนั่นเองนะคะ ก็สามารถอบได้ยาวเป็น 10 ชั่วโมงเลยค่ะ ก็จะทำให้ตัวขนมของเราแห้งเร็วนะคะ ไม่ต้องรอแดดหลายวันค่ะ ใครที่ชอบทำเมนูผลไม้อบแห้งทานเองบ่อยๆ ทำเมนูขนมอาลัว วุ้นกรอบ หรือว่าเมนูหมูแดดเดียวนะคะ แนะนำให้มีติดบ้านไว้เลยค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องง้อแดดอีกต่อไปค่ะ ที่สำคัญเมนูอาหารของเราก็ไม่เสี่ยงกับฝุ่นด้วยนะคะ นี่ค่ะเราก็อบผลไม้ของเรามาจนแห้งได้ที่แล้วนะคะ ส่วนตัวก็ใช้ระยะเวลาไปทั้งหมดประมาณ 12 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็ไม่แน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นของเพื่อนๆแต่ละคนด้วยค่ะ ยิ่งชิ้นใหญ่ก็จะยิ่งใช้ระยะเวลาเยอะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อมะละกออบแห้งที่เราทำได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 500 กรัม จากเนื้อมะละกอสดอยู่ที่ 2 กิโลกรัมค่ะ ใครที่ต้องการทำในปริมาณที่มากกว่านี้ก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูเนื้อด้านในกันค่ะ เขาก็จะมีความหนึบนะคะ แล้วก็รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานค่ะสำหรับวันนี้แอดก็ใช้มะละกอด้วยกันทั้งหมด 2 ต้นนะคะ สีเขาก็เลยจะแตกต่างกันหน่อยค่ะ อีกต้นหนึ่งลูกเขาจะออกสีเหลืองอมส้มนะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งเขาก็จะออกสีส้มอมแดงนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีผลกับรสชาติหรือว่าเนื้อสัมผัสค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาเมนูแปรรูปมะละกออยู่นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ